มันมีความรู้สึกหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะเคยเจอที่ว่า ความตั้งใจดีที่เรามีให้คนอื่นนะครับ มันกลายเป็นเหมือนดาบสองคมทำร้ายเราซะเอง
อืม เข้าใจเลยค่ะ ความรู้สึกแบบยิ่งให้ยิ่งหมดแรง
ใช่ครับ ยิ่งพยายามใจดี ยิ่งเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ กลับยิ่งรู้สึกเหมือนโดนเอาเปรียบ หรือสุดท้ายก็ว่างเปล่าไปเลย
มันอดสงสัยไม่ได้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมความใจดีของเราเนี่ยดูเหมือนจะดึงดูดคนที่แบบจ้องแต่จะเอาประโยชน์เข้ามาก็ไม่รู้
ครับ เป็นคำถามที่จี้ใจดำเหมือนกันนะครับ ความใจดีกับความเห็นแก่ตัวเนี่ย ฟังเผินๆเหมือนอยู่คนละขั้วเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงกันข้ามกันเลย
แต่พอมาอยู่ในปฏิสัมพันธ์จริง ๆ เออ มันกลับดึงดูดกันแปลกๆนะคะ เหมือนมีอะไรบางอย่าง เป็นกลไกบางอย่างอยู่เบื้องหลัง
วันนี้เราลองมาคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นดีไหมครับทำความเข้าใจกลไกตรงนี้กัน
ดีเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่หาว่าทำไมเนาะ แต่คือการเข้าใจธรรมชาติความสัมพันธ์ แล้วก็ใจเราเองด้วย
ได้เหมือนกัน
อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยก็คือความเห็นอกเห็นใจสูงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy สูงมาก คือรับรู้ความรู้สึกคนอื่นไวมาก เหมือนมีเซ็นเซอร์ติดตัวเลย
อืม แล้วพอเห็นอกเห็นใจปุ๊บ มันก็มักจะนำไปสู่การเป็นผู้ให้โดยธรรมชาติ คือรู้สึกดีเวลาได้ช่วยคนอื่นทำให้เขามีความสุขหรือพ้นทุกข์
ความสุขของคนอื่น กลายเป็นความสุขของเราไปโดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะใช่ แล้วอีกอย่างที่มักจะมาคู่กันคือ การพยายามเลี่ยงความขัดแย้ง
โอ้อันนี้สำคัญเลยครับ ไม่ชอบบรรยากาศตึงๆ ยอมได้ก็ยอมไปก่อน เพื่อให้มันสงบสุขไว้ก่อน
ค่ะ แล้วบางทีก็บวกกับการมองโลกในแง่ดี อาจจะดีเกินไปนิดหนึ่ง คือเชื่อในเจตนาดีของคนอื่นเป็นพื้นฐาน
อืม ซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดเนี้ยจริง ๆ มันดีมากๆเลยนะครับ
ดีมากค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมน่าอยู่ แต่ ลองนึกภาพตามนะคะ มันเหมือนแสงสว่างมาก ๆ ที่แบบมันก็ดึงดูดแมลงบางชนิดเข้ามาเหมือนกัน
แสงแห่งความใจดีนี่แหละ ที่ดึงดูด
ใช่ค่ะ ความเห็นอกเห็นใจ การเป็นผู้ให้ การไม่ชอบความขัดแย้งเนี่ยบางทีมันกลายเป็นเหมือนสัญญาณบางอย่างให้กับคนที่มองหา โอกาส
โห น่าคิดเลยครับทีนี้ พลิกมาดูฝั่งคนเห็นแก่ตัวหรือผู้รับบ้าง ลักษณะของเขาเป็นยังไงที่ทำให้มันมาเจอกันได้
กลุ่มนี้เขาก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยคือ ตัวเองเป็นศูนย์กลางมากๆ ความต้องการของตัวเองต้องมาก่อนเสมอ
ครับผม
แล้วก็จะมีเรดาร์ไวมากในการจับสัญญาณ ความเกรงใจ หรือความไม่กล้าปฏิเสธจากคนอื่น
รู้ว่าใครดูง่าย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะเก่งเรื่องการใช้คำพูด การสร้างสถานการณ์เพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ต้องการ โดยอาจจะไม่ได้แคร์ความรู้สึกอีกฝ่ายเท่าไหร่
มันเหมือนกับว่า เขามองความใจดีไม่ใช่ในแง่ของคุณธรรม แต่เป็น เครื่องมือ หรืออาจจะมองว่าเป็นจุดอ่อนเลยด้วยซ้ำ
ดิฉันว่าใช่เลยค่ะ เขามองว่าความไม่กล้าปฏิเสธ ความขี้เกรงใจ ความรู้สึกผิดง่าย ๆ ของคนใจดีเนี่ย มันเหมือนประตูที่เปิดรอไว้อยู่แล้วนะคะ
หน้าที่เขาก็แค่เดินเข้าไป
ถูกต้องค่ะ
แล้วไอ้กลไกที่ทำให้สองกลุ่มนี้มาเจอกันบ่อยๆ เนี่ย มันทำงานยังไงครับ มันคงไม่ใช่แค่บังเอิญเจอกันเฉยๆแน่
มันมีลักษณะคล้ายๆการสแกนหาเป้าหมายอยู่นะคะ คนที่มองหาประโยชน์ เขาจะเก่งเรื่องสังเกตการณ์
สังเกตหาอะไรครับ
ก็หาคนที่ไม่ค่อยพูดคำว่าไม่ คนที่ดูแบกความรู้สึกคนอื่นเยอะๆ คนที่ดูเหมือนจะยอมง่ายๆ เพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้
พอเจอเป้าหมายแล้ว ก็เหมือนลองหยั่งเชิงดู เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน
ใช่เลยค่ะ เป็นการทดสอบขอบเขตไปในตัว เริ่มขอเล็กๆ น้อยๆ ก่อน ถ้าได้ผล
ก็ค่อยๆ เพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อย
แม่นยำค่ะ มันคือการค่อยๆ รุกล้ำพื้นที่เข้ามาทีละนิดทีละนิดแบบเนียนๆ ดูว่าความอดทนหรือความเกรงใจของอีกฝ่ายเนี่ย มันจะไปสุดที่ตรงไหน
ๆ แล้วถ้าอีกฝ่ายไม่ตอบโต้ไม่มีการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจนกลับไป
การรุกล้ำนั้นก็จะดำเนินต่อไปค่ะ แล้วอาจจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ ด้วยซ้ำ
อะไรอะอะไรคือแก่นจริง ๆ ครับ ที่ทำให้การรุกล้ำแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆทำไมคนใจดีถึงเหมือนจะยอมให้มันเกิดขึ้นทั้งที่ลึกๆ ก็อาจจะรู้สึกไม่ดีเลย
หัวใจหลักเลยนะคะ อยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าการขาดขอบเขตที่ชัดเจนค่ะ
ขาดขอบเขต
คือคนใจดีหลายคนไม่ใช่ไม่มีขอบเขตนะคะ แต่ไม่กล้าที่จะสื่อสารหรือปกป้องขอบเขตนั้นออกมาให้ชัดเจน ความเกรงใจมันบังอยู่
ความเกรงใจนี่เอง แล้วไอ้ความเกรงใจนี่มันมาจากไหนครับ มันซ่อนความกลัวอะไรไว้ข้างใต้หรือเปล่า
โอ้ ภายใต้ความเกรงใจนี่มีความกลัวซ่อนอยู่เพียบเลยค่ะ กลัวเขาไม่รัก กลัวถูกปฏิเสธ กลัวถูกมองไม่ดี
กลัวถูกมองว่าใจดำ
ใช่ค่ะ กลัวทำให้คนอื่นผิดหวัง หรือกลัวความขัดแย้งที่จะตามมา ถ้าเรายืนกรานในสิ่งที่เราต้องการจริง
ความกลัวพวกนี้มันทรงพลังมากเลยนะครับ มันกดความต้องการจริง ๆ ของเราไว้หมดเลย
ๆ มากค่ะ แล้วความกลัวเหล่านี้เองที่มันกลายเป็นเหมือนช่องโหว่ที่เปิดให้คนอื่นเข้ามา ใช้ประโยชน์ได้ง่ายขึ้น
มันไปเชื่อมกับความต้องการพื้นฐานของคนเราเลยเนาะครับ ที่อยากให้คนอื่นยอมรับ อยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม
แน่นอนค่ะ ความต้องการการยอมรับหรือ need for acceptance เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แต่เมื่อไหร่ที่มันมีอำนาจเหนือการเคารพตัวเอง หรือความต้องการของตัวเองมากๆ เนี่ย มันก็อาจจะทำให้เรายอม ยอมแลกขอบเขตส่วนตัวเพื่อให้ได้การยอมรับนั้นมา
แม้ว่าจะเป็นการยอมรับที่อาจจะไม่จริงใจเท่าไหร่
ก็ตามค่ะ
นอกจากเรื่องขาดขอบเขตเพราะความกลัวแล้ว มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้สมการนี้มันลงตัวสำหรับฝ่ายที่ชอบเข้ามาเอาเปรียบ
มีอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ คือเรื่องความคาดหวังที่คลาดเคลื่อน
คาดหวังที่คลาดเคลื่อนยังไงครับ
คือคนใจดีมักจะใช้ชีวิตโดยมีหลักการคล้ายๆว่าทำดีก็ต้องได้ดีตอบแทน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่ในใจลึกๆนะคะ มีความเชื่อเรื่องการแลกเปลี่ยนหรือ reciprocity
อ่า เหมือนกับว่าเราให้ความช่วยเหลือเขา ให้เวลาให้ความใส่ใจไป เราก็แอบหวังลึกๆว่าพอถึงตาเราบ้าง เขาก็จะให้กลับมาเหมือนกัน ไม่ต้องเป๊ะๆแต่ก็ควรจะมีความสมดุลอยู่
ใช่ค่ะ แต่ปัญหาคือคนที่มี taker mindset หรือคนที่เน้นแต่จะรับเนี่ย เขาไม่ได้คิดบนหลักการเดียวกันนี้เสมอไป
เขาไม่ได้คิดเรื่องการแลกเปลี่ยน
อาจจะไม่ค่ะ คือเขารับน้ำใจรับความช่วยเหลือแล้วก็จบ ไม่ได้รู้สึกว่าต้องตอบแทนหรือให้คืนในแบบเดียวกัน มันเหมือนถนนวันเวนะคะ
ผลก็คือ ความสัมพันธ์มันไม่สมดุล ฝ่ายหนึ่งก็ให้ไปเรื่อยๆ จนหมดแรง เหนื่อยใจขุ่นเคือง
ถูกต้องค่ะ ขณะที่อีกฝ่ายก็รับไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้รู้สึกว่าต้องทำอะไรตอบแทน
และความไม่สมดุลนี่เองที่มันกัดกินความสัมพันธ์ กัดกินใจฝ่ายที่ให้ไปเรื่อย
ใช่ค่ะ จนบางทีก็ทำให้สงสัยในความใจดีของตัวเองไปเลยก็มี
ๆ แล้วมันมีเครื่องมือหรือเทคนิคอะไรที่คนเห็นแก่ตัวมักจะใช้ไหมครับ เพื่อให้คนใจดียอมทำตามที่เขาต้องการ แม้จะรู้สึกขัดๆในใจ
มีค่ะ เครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมากเลย คือการใช้ความรู้สึกผิดหรือ guilt tripping
การทำให้รู้สึกผิด
ใช่ค่ะ เขารู้ว่าคนใจดีเนี่ยอ่อนไหวกับความรู้สึกผิดของตัวเองมาก
หมายถึงพูดจาให้เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ช่วยเราผิด
ๆ ทำนองนั้นเลยค่ะ อาจจะมาแนวโห นึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีกนะ หรือถ้าเธอไม่ช่วยฉันเนี่ย ฉันแย่แน่ ๆ เลย ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วจริง
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกหนักเลย
ๆ หรืออาจจะผิดหวังในตัวเธอจังเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะคำพูดพวกเนี้ยมันเหมือนโยนภาระทางอารมณ์ใส่เราเต็ม
ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองถ้าปฏิเสธ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วเพื่อจะหนีจากความรู้สึกผิดนั้น
ก็เลยยอมทำตามไปในที่สุด
นั่นแหละค่ะ คือกับดักทางอารมณ์เลย ความรู้สึกผิดเนี่ยมันเหมือนโซ่ที่มองไม่เห็น แต่มันล่ามเราไว้ได้จริง
ฟังดูแล้ววงจรนี้มันน่าเศร้าแล้วก็บั่นทอนมากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทางออกคือเราต้องเลิกใจดี หรือกลายเป็นคนเย็นชาไปเลยใช่ไหมครับ
ๆ ไม่จำเป็นเลยค่ะ อันเนี้ยคือข่าวดีจริง ๆ ความใจดีไม่ใช่ปัญหาค่ะ ปัญหาอยู่ที่การขาดภูมิคุ้มกัน หรือขาดกลยุทธ์ในการปกป้องพื้นที่ของตัวเอง
เราต้องไม่เลิกใจดี
แต่ต้องเรียนรู้ที่จะใจดีอย่างมีปัญญาค่ะ kindness with wisdom
ใจดีอย่างมีปัญญา อืม มันหมายถึงอะไรแล้วเราจะฝึกมันได้ยังไงบ้างครับ
มันคือการผสมผสานความเมตตา เข้ากับการตระหนักรู้ในคุณค่าและขีดจำกัดของตัวเองนะคะ วิธีการสำคัญสำคัญเลยก็คือ 1. สร้างและสื่อสารขอบเขตที่ชัดเจน
สร้างขอบเขต
ค่ะ ต้องมองว่าขอบเขตไม่ใช่กำแพงนะคะ แต่เป็นเหมือนรั้วบอกอาณาเขตว่าพื้นที่ส่วนตัวเราอยู่ตรงไหน อะไรที่เราโอเคจะให้ อะไรที่เราไม่โอเคหรือให้ไม่ได้
ซึ่งการสร้างขอบเขตนี้มันก็รวมถึงการกล้าพูดคำว่าไม่ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งยากมากเลยสำหรับคนใจดี
ยากแต่สำคัญมากค่ะ ต้องฝึกพูดไม่อย่างสุภาพแต่หนักแน่น อาจจะเริ่มง่าย ๆ เช่น ขอบคุณที่นึกถึงนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวกจริง ๆ ค่ะ
หรือการปฏิเสธโดยไม่รู้สึกผิดนี่ ต้องฝึกความคิดจริง ๆ ครับ แล้วมีอะไรอีกครับสำหรับการใจดีอย่างมีปัญญา
2. ค่ะ ฝึกเมตตาต่อตนเองหรือ self compassion
ใจดีกับตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ ก่อนจะยื่นแก้วน้ำให้ใคร ต้องดูแก้วตัวเองก่อนว่ามีน้ำเหลือพอไหม เราดูแลตัวเองดีพอหรือยัง เหมือนเราเทน้ำให้คนอื่นจากแก้วเปล่าๆไม่ได้นะคะ
จริงด้วยครับ
การปฏิเสธเมื่อเรารู้สึกว่าไม่ไหวจริง ๆ มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันคือการรับผิดชอบต่อตัวเอง เพื่อให้เรามีพลังดีๆ ไปช่วยคนอื่นได้แบบยั่งยืนกว่า
โห เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความคิดเลยนะครับ การดูแลตัวเองคือพื้นฐานไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกับการช่วยคนอื่น แล้วข้อต่อไปล่ะครับ
3. ค่ะ สังเกตการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด
ดูที่การกระทำ
ดูว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความสมดุลของการให้และการรับไหม
เขาเคยให้อะไรเรากลับมาบ้างไหม ไม่ต้องเป็นของก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นค่ะ อาจจะเป็นเวลา ความใส่ใจ การรับฟัง การสนับสนุน รูปแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่มันมีไหมหรือมีแต่เราที่ให้ฝ่ายเดียว
ถ้ามองย้อนไปแล้วมันมีแต่เราให้จริง ๆ เป็น one way ตลอดเลย อันนั้นคือสัญญาณเตือน
สัญญาณเตือนที่ชัดเจนมากค่ะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้อยู่บนฐานของความเท่าเทียม หรือความเคารพซึ่งกันและกันแล้วล่ะค่ะ ถึงเวลาต้องทบทวนแล้ว
ครับผม แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ ในการป้องกันตัวเอง
4. ค่ะ ยอมรับความจริงที่ว่าเราเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้นอกจากตัวเอง
เปลี่ยนเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ เราควบคุมความคิดหรือพฤติกรรมคนอื่นไม่ได้หรอกค่ะ โดยเฉพาะคนที่ชินกับการเป็นผู้รับ หรือการเอาเปรียบไปแล้ว สิ่งเดียวที่เราคุมได้คือ ปฏิกิริยาของเรา การตัดสินใจของเราเอง
ว่าจะยอมให้พฤติกรรมแบบนั้นเข้ามาในพื้นที่เราต่อไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าพอเราเริ่มตั้งขอบเขต เริ่มปฏิเสธ แล้วเขาไม่พอใจ หรือหายไปเลยล่ะครับ อันนี้มันก็คงทำให้รู้สึกแย่เหมือนกันนะ
ความรู้สึกเสียใจผิดหวัง เป็นเรื่องธรรมดามากๆค่ะ แต่มองอีกมุมนะคะ นั่นอาจจะเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยว่า ที่ผ่านมาเขาอยู่กับเราเพราะอะไรกันแน่
ถ้าอยู่เพราะประโยชน์ พอประโยชน์หมด เขาก็ไป
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นคือข้อมูลสำคัญที่เราได้มา แม้จะเจ็บปวด แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจนะคะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้เราเจอความสัมพันธ์ที่ดีกว่า ที่สมดุลกว่า
ใช่ค่ะ การยอมรับความจริงตรงนี้ได้ คือกุญแจสำคัญของการ move on อย่างแท้จริงเลยค่ะ
ฟังดูแล้วการเดินทางจากคนใจดีที่อาจจะถูกเอาเปรียบ ไปสู่การเป็นคนใจดีอย่างมีปัญญานี่ มันคือการเดินทางเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการเรียนรู้ที่จะรักและเคารพตัวเองให้เป็น ควบคู่ไปกับการมอบความเมตตาให้คนอื่นอย่างเหมาะสม
สรุปแล้วนะครับ ปัญหาจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวความใจดีเลย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมาก
ค่ะ เป็นสิ่งสวยงาม
ๆ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การอนุญาตของเราเอง แล้วก็การปกป้องพื้นที่ของเรา เราเป็นคนใจดีได้โดยที่ไม่ต้องเป็นเหยื่อ
ถูกต้องที่สุดค่ะ จงรักษาความดีงามในใจไว้นะคะ เพราะโลกยังต้องการมันเสมอ แต่จงเป็นคนใจดีที่แข็งแรง เป็นคนที่มีขอบเขตชัดเจน รู้คุณค่าในตัวเอง แล้วก็สามารถปกป้องพลังงานดีๆ ของเราจากความเห็นแก่ตัวของคนอื่นได้
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ บางทีคำถามที่เราอาจจะต้องกลับไปคุยกับใจตัวเองเงียบๆก็คือ เส้นแบ่งที่พอดีระหว่างความเอื้ออาทรกับการดูแลพลังชีวิตของเราเองเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่สำหรับเราในตอนนี้
อืม
ครับ แล้วภาพของความใจดีที่แข็งแกร่งในแบบของเราเองเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไง ในสถานการณ์จริง ๆ ที่เราเจออยู่ บางทีคำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การไปเปลี่ยนโลกข้างนอก แต่อยู่ที่การปรับสมดุลข้างในใจเรานี่เองนะครับ